วิตามินและอาหารเสริมถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการดูแลสุขภาพ ซึ่งหากในชีวิตประจำวันของเราได้รับสารอาหารจากการรับประทานอาหารที่มากเพียงพออยู่แล้ว ก็อาจจะไม่จำเป็นที่ต้องรับประทานอาหารเสริมอีก มาชมกันนะคะว่าวิตามินชนิดไหนเหมาะกับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปบ้าง หนึ่ง วิตามินดี ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเป็นวิตามินที่ผู้สูงวัยและคนทั่วไปขาดมากที่สุด ทั้งที่มีอยู่มากมายในแสงแดดในช่วง หกโมงเช้าถึง เก้าโมง หรือจะเป็นช่วงเย็นตั้งแต่ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป แต่หากท่านอยากจะเลือกทานวิตามินดีก็ไม่ควรรับประทานมากกว่า สี่พัน ไอ ยู ต่อวัน เพราะอาจทำให้แคลเซียมในเลือดสูง สอง วิตามินซี เป็นหวัดง่ายเป็นภูมิแพ้ต้องวิตามินซีเลยค่ะ ช่วยปกป้องเซลล์ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยป้องกันโรคเกี่ยวกับดวงตา เช่น ต้อหิน ต้อกระจก การทานวิตามินซีนะคะ ควรจะทานอย่างน้อยวันละ หนึ่งพัน มิลลิกรัม แต่แบ่งทานเป็น สอง ครั้ง ครั้งละ ห้าร้อย มิลลิกรัม และทานพร้อมอาหารจะทำให้ร่างกายดูดซึมวิตามินซีได้ดีกว่าทานครั้งละ หนึ่งพัน มิลลิกรัมค่ะ ส่วนผลข้างเคียงของวิตามินซีก็มีเช่นกันค่ะ หากทานวิตามินซีสูงกว่า หนึ่งพัน มิลลิกรัม อาจจะทำให้เกิดท้องเสียได้ และหากทานตอนท้องว่างอาจจะเกิดการระคายเคืองกระเพาะอาหารเนื่องจากวิตามินซีมีฤทธิ์เป็นกรดค่ะ และอีกหนึ่งอย่างที่ควรรู้ นั่นก็คือวิตามินซีจะขับออกทางปัสสาวะ จึงทำให้ปัสสาวะมีสภาพเป็นกรด เพิ่มโอกาสการตกตะกอนอาจจะกลายเป็นนิ่วในทางเดินปัสสาวะได้ ดังนั้นนะคะ ทานวิตามินซีพร้อมดื่มน้ำตามมากๆ ก็จะดีที่สุดค่ะ สาม แคลเซียม พออายุมากขึ้นกระดูกและฟันก็เสื่อมลง หากร่างกายได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอ แคลเซียมในกระดูกจะถูกดึงมาใช้แทน ส่งผลให้กระดูกเปราะบางและก็อ่อนแอลงค่ะ เป็นโรคกระดูกพรุนได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงที่ใกล้จะหมดประจำเดือน ผู้สูงวัยที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ควรที่จะได้รับแคลเซียม หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน และควรรับประทานพร้อมอาหารมื้อเย็น เพราะว่าช่วงกลางคืนจะเป็นช่วงที่แคลเซียมไหลออกจากกระดูกมากที่สุด หรือทานตามคำแนะนำของแพทย์ และไม่ควรรับประทานแคลเซียมเสริมร่วมกับยาอื่นใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพราะอาจจะทำให้ยาอื่นออกฤทธิ์ไม่เต็มที่ค่ะ สี่ น้ำมันตับปลาช่วยเสริมการทำงานของเซลล์สมอง ช่วยลดความเสี่ยงการเป็นเบาหวาน ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว ทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดในร่างกายดีขึ้น ลดการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติ ควรรับประทานไม่เกิน สามพัน มิลลิกรัมต่อวัน อาจทำให้เกิดผลข้างเคียงบ้างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท้องอืด มีกลิ่นปาก แสบร้อนกลางอก ถ่ายเหลว แล้วก็คลื่นไส้นะคะ แนะนำให้ทานพร้อมอาหารก็จะช่วยลดผลข้างเคียงข้างต้นได้ค่ะห้า วิตามิน บี เป็นอีกหนึ่งวิตามินที่ให้ประโยชน์แก่ร่างกาย โดยเฉพาะในเรื่องของการดูแลระบบประสาทและสมอง รวมไปถึงการช่วยให้ร่างกายมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดี ช่วยลดความเครียด ป้องกันโรคซึมเศร้า รวมถึงช่วยลดอาการวิตกกังวลได้อีกด้วยนะคะ คนที่ขาดวิตามิน บี มีอาการชาตามปลายมือปลายเท้า ประสาทการรับรู้ความรู้สึกของข้อต่อและการเคลื่อนไหวลดลง อ่อนแรง หรือว่าอาจจะหลงลืมบ่อยค่ะวิธีการทานวิตามิน บี ที่ให้ได้ประสิทธิภาพดีที่สุดควรจะทานพร้อมอาหารหรือว่าหลังอาหาร เพราะร่างกายจะดูดซึมได้ดีที่สุดค่ะ แนะนำว่าการทานวิตามินชนิดต่างๆนั้น สามารถทานติดต่อกันได้เป็นระยะเวลา หก เดือน แล้วควรจะเว้นอย่างน้อย หนึ่ง เดือน แล้วค่อยกลับมาทานกันต่อนะคะ สำหรับท่านใดที่มีโรคประจำตัวการทานอาหารเสริมและวิตามินชนิดต่างๆ ให้ปรึกษาแพทย์ก่อนทานนะคะ เพื่อที่จะได้ทานได้อย่างถูกต้อง มีประสิทธิภาพ เกิดผลดีต่อสุขภาพ แล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางของสูงวัยใจแซ่บนะคะ